สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการล้างเครื่องซักผ้าแบบไม่ถอดถังนะครับ เป็นเครื่องซักผ้าฝาบนนะฮะ อันนี้ก็เป็นการนำความรู้ที่ได้จากการดู YouTube เมื่อวานนี้เลยนะครับ เอามาว่า วิธีการล้างเครื่องซักผ้าที่ไม่ต้องถอดถังซักด้านในออกมาเลยเนี่ยทำได้ไหมและมันจะสะอาดขนาดไหนนะครับ ก็มาลองดูกันนะฮะ เครื่องนี้เป็นยี่ห้อชาร์ปนะครับ อายุการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ 15 ปี 15-16 ปีแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับทำนำหน้าไปแล้วก็คือ การถอดสกรูนะครับ เพื่อที่จะเอาฝาครอบด้านบนออกนะฮะ ทีนี้พอถอดแล้วมันก็จะเกะกะนิดนึงนะครับ อย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นต้องถอดปลั๊กไฟอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะจัดการเอาแขวนไว้ก่อนนะครับ ดูสภาพนะครับ ถังซักก็สกปรกมากนะฮะ มีคราบอะไรต่างๆมากมายเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดฝาด้านบนนะครับ ขอบที่ฝาปิดด้านบนตรงนี้ออกนะฮะ นี่แหละครับ นี่คือตอนที่เราเอาฝาครอบออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าช่องว่างของถังด้านในเห็นไหม ดูเห็นแล้วครับ มองเห็นคราบสกปรกด้านในแล้ว ดูครับ นี่นะฮะ อันนี้ที่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ อันนี้ที่ใส่ผงซักฟอกนะครับ ตอนนี้ผมใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดทำความสะอาดด้านในถังซักนะครับ ระมัดระวังอย่าให้ไปโดนอุปกรณ์ควบคุมแผงไฟต่างๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นคราบสกปรกต่างๆนะครับ ที่หลุดออกมา แต่มันยังไม่หมดนะครับ ลองสังเกตดูตามซอกนะครับ ค่อยๆมองแล้วก็เอาไฟฉายมาส่องก็ได้นะครับ จากนั้นก็ไล่ฉีดโดยการหมุนถังไปด้วยนะครับ ถังเครื่องซักผ้าปกติจะหมุนได้ทางเดียว ต้องค่อยๆหมุนนะครับ แล้วก็เปิดช่องว่างเอียงถังเพื่อที่จะฉีดเอาคราบสกปรกออกมาให้มากที่สุดนะครับ จากนั้นก็มาฉีดล้างทำความสะอาดฝาครอบ แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆครับ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ผมใช้โบลเวอร์เป่าในส่วนของแผงควบคุมไฟฟ้าไม่ให้มีความชื้น เพื่อป้องกันการลัดวงจรครับ จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็ทำย้อนขั้นตอนจากที่ตอนที่เราถอดออกมาได้เลยนะครับ หลังจากที่ประกอบเครื่องเรียบร้อย ให้เปิดโหมดซักผ้าโดยใช้ปริมาณน้ำที่สูงสุด แล้วก็ทำการปล่อยน้ำให้โหมดเครื่องซักผ้าทำงานนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีเศษสกปรกต่างๆหลุดออกมาเห็นไหมครับ จะมีคราบตะกอนดำออกมาเลย ให้ทำการล้างเครื่องด้วยการซักสัก2รอบนะครับ ก่อนที่จะทำการซักผ้าโดยปกติ แค่นี้เครื่องซักผ้าเราก็สะอาดขึ้นแล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ของผม อ๊อดบางเลนด้วยนะครับ เราจะมีสาระดีๆมาฝากกันอีก ขอบคุณมากครับ